สวัสดีครับ สวัสดีครับวันนี้กลับมาพบกับท้าวเงาะผู้หากินหมานครับวันนี้พาพี่น้องครับมาเลือกเอางัวงามครับพี่น้องวันนี้หอยดิวว่าจัดโปรพิเศษให้พี่น้องสำหรับผู้ใดต้องการงัวงามอนาคตพ่อพันธุ์หล่อๆครับ อ่ะบ่เสียเวลาทักทายหอยดิวครับหอยดิวสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้จัดโปรลดพิเศษเลย
พิเศษเลยครับ
แบ่งปัน FC ที่ขาประจำพี่น้องFC ของ หอยดิวครับหอยดิววัวงามอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามมีแม่ลูกอยู่สองโคมแล้วก็ชุดแม่ลูกสามโตเนาะ
ครับ
หนุ่มรออนาคตพ่อพันธุ์แล้วก็สาวน้อยครับพิกัดกับบ้านสงเปือยตำบลขวาวอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามพี่น้องงัวงามในป่าลึกครับพี่น้องจัดหนักจัดเต็มการรับประกันตำหนิก็ยาวนาน1 เดือน การขนส่ง ส่งฟรีทั่วภาคอีสานราคาตรงกันส่งฟรีทั่วไทยไปเลยอ่ะ บ่เสียเวลาครับพี่น้องขออนุญาตพาพี่น้องไปตัวแรกแหกหมานครับพี่น้อง มีแต่โตงามๆครับวันนี้จัดหนักจัดเต็มเลย เอาตัวแรกครับเป็นแม่สาวแข้งขาใหญ่ๆหัวโลนทำเขาให้เรียบร้อย นี่แข้งขาหนาๆแบบนี้ครับ ลูกพ่อใดครับตัวนี้
ตัวนี้ลูก KF68 ครับ
ลูกสาว KF68 อายุ
อายุปีกว่าครับ
ประมาณปีกว่าเนาะ
ครับ
พี่น้องเบิ้งต้นโตเอาสูงประมาณ130เลยปะบวกลบเนาะ
แม่นครับประมาณ130ครับ
แต่ว่าตัวนี้มันเคยตี F มาเนาะ
แม่นครับ
ตีจด F แต่ว่าใบหายพี่น้องกับเบิ้งเนื้อหนังต้นโตเอาเนาะ เดี๋ยวต่อไปเป็นตัวนี้ได้พี่น้องรอใจเย็นๆเดี๋ยวพี่น้องมีตัวโตเด็ดๆเลยครับ นี่แม่สาวเชื่องๆครับจับง่ายใบง่าย ตัวนี้ราคาไหนครับ
เปิดไป19,000ครับ
19,000 บาทครับพี่น้อง
ต่อรองได้
ต่อรองได้
ครับ
ส่งฟรีทั่วภาคอีสานราคาตรงกันส่งฟรีทั่วไทยพี่น้อง ไปต้องการแม่บล็อกแม่พันธุ์สวยๆครับนี่สวยๆเลย นี่เบิ้งเหลี่ยมตัวรอบๆครับพี่น้อง
เชื่องดีครับ
นี่เชื่องๆแบบนี้แหละครับพี่น้อง สูงประมาณ130บวกลบโบทครบเครื่อง 19,000 บาทเนาะ
ครับผม
ต่อรองได้มีเยอะมีน้อยก็โทรมาสอบถามพี่น้อง
ครับ คุยกันครับ
คุยกันพี่น้องราคายืดหยุ่นกันได้ครับการขนส่งยืดหยุ่นได้ทุกภาคครับ ตัวต่อไป ชุดต่อไปเอาเขาสู้โหมดแม่ลูกครับมื้อนี้มีหลายมีมันสองคมพี่น้องเอาแม่ลูกลูกสาวเนาะ
แม่นครับ
แม่ลูกลูกตัวเมียนี่พี่น้องโอ้คิงดี แข้งขาใหญ่ดีครับลูกสาวได้จักเดือนแล้วครับ
ตัวนี้3 เดือนครับ
ลูกสาวประมาณ3 เดือนแม่ก็แข้งขาใหญ่หางลามลากดิน
ครับผม
เป็นงัวกระดูกใหญ่โครงสร้างใหญ่ครับ
โครงสร้างใหญ่ครับ
ลูกสาว3 เดือน ลูกสาวพอได้พ่อลูกวะครับ
อันนี้เป็น เอกสารบ่มีครับตีเป็นทับโตครับ
บ่มีเนาะเฮาเบิ่งเนื้อหนังต้นโตเอาพี่น้องเบิ่งลูกสาว
ถ้าตัวดีครับตัวดี
โตดี แต่ว่าขาใหญ่พี่น้องขาใหญ่ก็สิได้แม่ทั้งแม่ทั้งพ่อล่ะครับตัวนี้
นะครับเนื้อหนังดี
เป็นลูกโตที่ไหนครับผม
น่าจะตัวที่3ครับ
น่าจะตัวที่3เนาะ
ครับ
เอาแม่ลูกลูกแม่ โครงสร้างยังไงแบบนี้เปิดราคาเท่าไหร่ครับ
29,000 บาท
29,000 บาทพี่น้องบ่ถึงตัวละ 15,000ราคานี่ต่อรองได้แล้วส่งฟรีทั่วภาคอีสานราคาตรงกันก็ส่งฟรีทั่วไทยครับพี่น้องเบิ่งเนื้อหนังต้นโตเอาลูกก็โตดีนะครับ
ต่อรองได้ครับ
ลูกสาวสวยๆแม่สูง
140 บวกครับ
140 บวกๆอันนี้คือตีต่ำไปเนาะ
แม่นครับ แม่นครับ เกินอยู่แล้วครับ
29,000 บาทครับพี่น้องโคมแรกครับแหกหมานตัวต่อไป ตัวที่สามครับพี่น้อง เป็นนุ่มรอ อนาคตพ่อพันธุ์หล่อๆครับพี่น้องบดแข้งขาใหญ่ครับ
ไงครับ
ลูกพ่อได้ครับตัวนี้
ออกฟอร์ดโรโจ
ออกฟอร์ดโรโจ
ครับ
อายุ
อายุ 8 เดือน
8 เดือนพี่น้องเบิ่งพันธุกรรมของออกฟอร์ดครับพี่น้องกำลังมาแรงอีกตัวหนึ่งครับล้อๆเชื่องๆนี่หนังหนาหนังหลายพร้อมเชื่องพร้อมเนาะ
หนังหลายครับ เชื่อง ครับ ครับ
หนอกตั้งๆพี่น้องเบิ่ง เนื้อหนังต้นโตเอาอายุ8 เดือนนะครับเนาะ
ครับ
ตัวนี้เอกสารใบหลอดมีครบ
ใบหลอดครบครับ
ออกฟอร์ดโรโจ8 เดือนหล่อๆ เอาไปเป็นหมอเป็นพอพันธุ์เหรอครับพี่น้องเป็นอย่างอื่นบ่ได้ครับตัวนี้ สูงร้อยเท่าไหร่ครับตัวนี้
130 บวก
สูง130 บวก
ครับ
พี่น้องเบิ้งเดือนหนังต้นโตโบดครบเครื่องครับ
แต่ผมวัดก็ 135พุ่นละ
ยาวดี วัดแล้วสัก135
ครับเฮาตีไป 130 พอ
แต่ว่าประกันไปที่130 บวกครับ หนุ่มรอ ออกฟอร์ดโรโจ8 เดือน
ครับ
เชื่องเชื่อง นี่ครับหน้าตาเบิ้งหน้าเบิ้งตาพี่น้องเบิ้งหนังข้อเนาะ <laughs> พี่น้องเบิ้งละ
หนังหลายครับใจลูกสุดยอดครับ
เอาตัวนี้เปิดราคาเท่าไหร่ครับ
25,000พ่อครับ แม่นครับ
25,000คักบ่พี่น้องบาดนี้ ตัวบักใหญ่ เอาไปเป็นพอพันธุ์พอคุ้มฝูงอนาคตก็รับจ้างได้กับพี่น้องตัวใหญ่ๆแบบนี้สีก็ดีโบดดีครับ 25,000ต่อได้อีกบ่
ต่อได้ครับ
ต่อได้ครับพี่น้องบ่ง่ายต่อง่ายครับห้อยเดียวส่งฟรีเก็บเงินปลายทางครับพี่น้องบ่มั่นใจว่า บ่กล้ามัดจำกับบ่เป็นหยังครับพี่น้องเอาใจวัดใจไปเลย
แม่นครับ ครับ ครับ
ว่าแต่พี่น้องเอาอีหลี
ผู้ลางคนก็เพิ่นบ่สะดวกไปโอนเงินแม่นครับ
เฮ็ดบ่เป็นเนาะ บางทีผู้เฒ่าโอนเงินบ่เป็นพี่น้องแล้วก็ถึกตัวหลาย
ครับ ครับ แม่นครับ
เอาให้เดียวเอาแบบใจวัดใจพี่น้อง ส่งฟรีเก็บเงินปลายทางไม่มีมัดจำ นี่วัดใจเลยแต่ว่าผมรับประกันว่าส่งล้านเปอร์เซ็นต์ครับพี่น้อง ว่าไทยประจำพี่น้อง หรือว่าไทยอันดับหนึ่งพี่น้องไทยดูก็มู่พุ่นละ นี่ครับ
ของตรงปก
ของตรงปก
ก็เลยกล้าบ่มัดจำเพราะว่าเรา
ส่วนมากมีแต่ เอามั่นใจ
จั่งใดก็ 100%แม่นครับ
มันใหญ่ก็ตัวจริงในใหญ่ก็ในคลิปพี่น้อง เบิ้งเล็บแข้งเล็บขาเบิ้งไข่นี่ครับไข่เสมอ2ใบ ลึง45 องศา 25,000 บาทนะครับพี่น้องรอๆแบบนี้ ต่อรองได้ ตัวต่อไปครับผม พี่น้องเดี๋ยวเบิ้งทายางเพิ่นนี่เอาให้พี่น้องเบิ้งยางการเดินการก้าวจูงเบิ้ง นี่รอๆแบบนี้แหละครับพี่น้อง
จูงไปไสก็ได้ครับรู้ดี
25,000พี่น้องจูงไปจังไดก็ไปครับง่ายๆนี่จึงเชื่องนี่สั่งหยุดสั่งได้ปันก๋วยเตี๋ยว
หยุด
<laughs> พี่น้องเบิ้งโอ้เอาพอพันธุ์ไปคุ้มฝูงเพราะพี่น้องต้องเอาแบบนี้ครับ ไปหัดตะหน่อยครับมันจะได้ คุ้นมือเฮาครับพี่น้องนี่มันจะได้บ่หาย นี่ รอๆ 25,000ครับพี่น้องโอ้ คักๆตัวนี้ ตัวต่อไปพี่น้องเป็นชุดสามแม่ลูกเนาะ สามแม่ลูกแต่ว่าเอาพี่สาวก่อนพี่น้องนี่ตัวนี้พี่สาวเพิ่นแล้วก็ตัวนั้นเป็นแม่ลูกแม่หัวโล้นครับง่วงงามๆเอกประกวดเลยครับเอาตัวแรกครับเป็นแม่สาวแดงแสบตา ใครกำลังมองหางัวแดงๆงัวสาวแบบนี้ครับเอาไปเป็นแม่บอกแม่พันธุ์ ลูกพ่อใดครับตัวนี้
กัปตันพารวยครับ
กัปตันพารวยพี่น้อง บ่แดงบ่เงินครับพี่น้องตัวนี้แดงแสบตาอายุเท่าไหร่ครับ
อายุปีกว่าครับ
ปีกว่า
ฟันน้ำนม
เอกสารใบหลอดครบ
ครบครับ
พี่น้องไผมักสีแดงๆแบบนี้ แดงเสมอเลยวะ
แดงทุกจุดครับ
แดงทุกจุดครับพี่น้องหาจุดบางใดที่บ่แดงซอยกันพี่น้องเอานี่สูงร้อยเท่าไหร่ครับ
สูง140บวกครับ
สูง140บวกๆครับรับประกันสีรับประกันความแดงเอาเดี๋ยวผมสิพิสูจน์เบิ่งว่ามันแดงทุกจุดอีหลีบ่พี่น้องเบิ่งโคนหาง
แดงครับ
เบิ่งไต่ท้องครับพี่น้องเบิ่งหางขา เอาฟังนี่ก็แดงแบบ บ่มีจุดแม้แต่ นิดเดียวเนาะ
แม่นครับ
ก็แม่นคนนี่สิมีตุ่มขิงว่าในอันนี้บ่มีครับพี่น้อง
บ่แดงแต่ดังกับเล็บกับหางนี่แหละ
อ๋ออันนั้นดำ
<laughs> ดำ
กับเล็บแค่นั้นแหละพี่น้อง
ครับ
ใต้ท้องแดงกระแดงนะครับพี่น้อง
แดงครับ
นมซี
นุ่มสีครับ
บ่มีด่างมีแป้ว
น้ำลึงน้ำดีครับ
อ๋อน้ำเต็มรางดี
ครับ
ลำตัวสี่เหลี่ยมครับอ่างๆสูงๆ140บวกๆลูกสาว
หัวโล้นธรรมชาตินะครับ
กัปตันพารวย
หัวโล้นธรรมชาติ
โล้นธรรมชาติ
ไม่ต้องทำเขา
บ่ต้องไปเฮ็ดเขาพี่น้องนี่พัฒนาตัวเองมาเลยครับตัวนี้
ครับ ครับหัวโล้นครับ
สายพัฒนา เอาตัวนี้เปิดราคาตัวไหนแม่สาวแดงๆแบบนี้จัดโปรเลยคลิปนี้
36,000ครับ
36,000 บาทนะครับพี่น้องอันนี้ ให้เห็นแดงๆแบบนี้แหละพี่น้องนี่ใส่แดดให้พี่น้องเบิ้ง บ่แดงบ่เอาเงินเนาะ
แม่นครับ
<laughs> ผมว่าหาตัวเทียบยากนะครับพี่น้องตัวนี้แม่สาวที่แดงๆแบบแดงปลอดๆแบบนี้ เนื้อหนังต้นโต
วัว
เหลี่ยมโตแบบดีๆแบบนี้ครับ
ลักษณะนี้ราคานี้
36,000เป็นตะเกียบแห้ง
หายากครับ
<laughs> หายากพี่น้องเอาไปทับเอามักพอใดเอาไปทับเอาครับแบบนี้ล่ะ นี่งัวงามสวยๆครับ
เพิ่นเริ่มมีอาการติดสัดแล้วครับแต่ผมว่าอายุบ่ทันได้ผมก็เลยบ่ทันผสม
อ๋อ มันยังหน่อยอยู่เนาะอายุหน่อยพี่น้องรอมันเป็นสัตว์จักหน่อยครับพี่น้อง36,000ต่อได้บ่
แม่นครับ พอได้ครับ
ต่อรองได้แถมส่งฟรี
แม่นครับ ส่งฟรี
ส่งฟรีเก็บเงินปลายทางไม่ต้องมีมัดจำพี่น้องเอาผู้ใดสะดวกมัดจำก็มัดจำได้ครับพี่น้อง
แม่นครับ
ย่านบ่ทันหมู่ผมขอมัดจำก่อนก็ได้เด้อครับเนาะ
ได้ครับบ่ว่าครับ
พี่น้องนี่
การันตีกล้าบ่เก็บเงินมัดจำเพราะว่างัวเราตรงปก 100%ครับ
แม่นห้องว่าตรงกกกับหอยเดียวดิมีแต่งามเกินคลิปไปแล้วครับ
ครับผม มึงครับเงาหางใหญ่
นี่อ่ะ นี่โคนหางใหญ่ๆแบบนี้
หูดีเชื่องดีครับ
อันนั้นแม่ลูกเนาะ
แม่ลูกครับ
อันพี่สาวไอ้แม่กับน้องสาวเพิ่นเนาะ
แม่นครับ
ครับพี่น้องหรือว่าพี่น้องสิยกชุด
เกิดจากแม่นี่แหละครับ
ยกขั้วก็ได้ครับสามแม่ลูกซื้อสามรุ่นสี่ก็ได้แต่เฉพาะแม่นี่36,000
แม่นครับ
บาทนะครับพี่น้องแดงๆแบบนี้นี่สวยๆเลยครับ ตัวต่อไปพี่น้องมาชมแม่กับน้องสาวเพิ่นครับน้องสาวเพิ่นตัวนี้นะครับพี่น้องนี่น้องสาวของกัปตันพารวย ตัวนี้เป็นลูกแม่ลูกลูกแม่แม่หัวโลนลูกสาวพอได้ครับตัวนี้
KF31
KF31 พี่น้องเอาหนาหนาตันตัน สวยๆผู้ใดกำลังมองหาแม่บอกแม่พันธุ์แม่ให้ลูกงามๆได้ลูกแม่ทั้งสองตัว
แม่นครับ
นี่ครับลูกสาวได้จักเดือนแล้วครับ
5 เดือนครับ
ลูกสาว5 เดือนเอกสารใบหลอดครบเนาะ
ครบครับ
พี่น้องเบิ้งเนื้อหนังต้นโตเอาเบิ้งการใจลูกครับแม่นี่ให้แตะลูกแม่แล้วก็ลูกงามทุกโตแม่สูงร้อยเท่าไรครับ
145ครับ
แม่สูง145
ครับ
แสดงว่าตัวนี้เป็นลูกตัวที่สองเนาะ
แม่นครับ
ถ้าในท้องกับติดท้องกับท้องที่สาม
แม่นครับ
แม่ผสมพอได้ครับ
KF31
KF31 คือกันเพราะว่าเป็นไห้ตัวนี้งามพี่น้องเอาผมว่านี่เบิ้งเนื้อหนังต้นโตเอาหนาๆใหญ่ๆแบบนี้5
ครับ
เดือนตะกี้ก็เป็นแสนกว่าหมดแล้วครับพวกนี้
แม่นครับ
เดี๋ยวผมจะถ่ายพี่น้องเบิ้งโอ้ยถ่ายว่ามันใหญ่ก็พี่สาวบนตัวนี้
เอกลักษณ์ของ31ครับ
<laughs> พี่น้อง โอ้ถ่ายหนาพี่น้องเบิ้งเนื้อหนังต้นโตอย่าแดงพี่น้องแม่นี่ให้แม่ก็แดงอยู่ด้วยครับ
หนาตันครับ
แต่ว่าลูกสาวเพิ่นแม่ครับสองตัวนี่ใหญ่แห้งซึ่งแดงแข้งขาใหญ่สูง145เนาะตัวแม่เพิ่น
แม่นครับ แม่นครับ
ผสมตะโดนไป
ผสมเมื่อรอบพันรอบ
รอบพันรอบเนาะ
ใกล้แล้วครับอีกอาทิตย์เดียวครับ
เอาซื้อสองรุ่นสาม
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
นี่แม่ลูกสวยๆเอาคมนี่จากแสนหลักแสน จัดโปรอยู่เท่าไหร่
49,000พ่อครับ
49,000นะครับ พี่น้องโคมนี้ฟังบ่ผิดนะครับ ส่งฟรีเก็บเงินปลายทางว่าต้องมีมัดจำพี่น้อง รับประกันส่งถึงบ้านแน่นอนพี่น้องเบิ่ง49,000ครับนี่สวยๆเลยเอาไปเฮ็ดเขาจังน้อยเนาะมันมีเขาบ่ตัวนี้
เฮ็ดได้ครับ
เฮ็ดได้เนาะว่าด่าพี่น้องว่าหนาใหญ่ทรงลูกดีนี่ครับพี่น้องเบิ่งเนื้อหนังต้นโตแข้งขาแต่ว่าลูกนี้ตัวนี้แจ้งพี่น้องไปก่อนเนาะ
เพราะว่ามันบ่ขึ้นครับมันขึ้นหน่อยๆ ครับ
อยู่ระหว่างการไอ้มันเป็นผิวหนัง
เป็นโรคผิวหนังฉีดยาทาพยาธิครับ
เป็นโรคผิวหนังฉีดยาหายเรียบร้อยครับพี่น้องนี่รอให้มันตกสะเก็ดก็หายครับพี่น้องแจ้งไปพี่น้องไปก่อนหรือว่าพี่น้องสะดวกวิดีโอคอลก็วิดีโอคอลได้เนาะวิดีโอคอลได้ทุกตัวครับชอบมักจังเอาเมืองลูกสาว
แม่นครับ
KF31ครับ49,000นะครับพี่น้องงัวหัวโลนแบบนี้ล่ะล้วนสายพัฒนาราคาถูกๆแบบนี้แหละครับจัดโปรแบ่งปันพี่น้องผมว่ายางอยู่ตลาดกับว่าเห็นราคานี้ครับพี่น้อง49,000ปกติแม่ท้องกับลักซี่แล้วเนาะ
แม่นครับ
แม่ท้องหัวโลนแบบนี้ครับพี่น้องนี่เห็นโตแล้วแม่กระทับแล้วเมืองแผ่นหลังสวยๆครับใจลูกงามๆ49,000หรือพี่น้องอยากได้ชุด3แม่ลูกซื้อ3รุ่น4กระจัดโปรพี่น้องคือเรา
จัดโปรครับปกติเป็น 85,000ลดเหลือ
49,000กับ36,000เป็น 85,000เนาะ จัดโปรอยู่ที่
79,000
79,000 บาทพี่น้อง
ลดทันที 6,000
ลดทันที 6,000พี่น้อง เอาเงิน 79,000พี่น้องได้3โตแล้วกันรุ่นโตในท้องอีกตัวหนึ่ง
รุ่นสี่ ครับ
สุดคุ้มพี่น้อง ปีก่อนพี่น้องตั้งแม่ลูกก็รักแสนแล้ว ได้ตัวนี้ไปอีกพร้อมแม่สาวแดงๆลูกกัปตันผ้ารวยอีก แล้วก็ไปรุ่นท้อง เคฟ31ในท้องอีก
แม่นครับ
79,000ต่อรองได้ส่งฟรีทั่วภาคอีสานราคาตรงกันส่งฟรีทั่วไทย ผู้ใดได้ชุดนี้ไปถือว่าซ้ำถือเลขครับพี่น้องได้โคมนี่สามแม่ลูกชุดนี้ไป งามๆครับ เบิดไปครับมื้อนี้
เบิดแล้วครับ
เบิดแล้วเนาะโอ้หรือว่าพี่น้องมีควายก็มีนะครับพี่น้องเข้ามาชมในคอกในฟาร์มได้ครับพิกัดกับบ้านสงเปือย
แม่นครับ
ตำบลขวาว อำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามนะครับ หอยเดียวว่าจัดหนักจัดเต็มให้แบ่งปันพี่น้องครับงัวงามราคาเกษตรกร หาราคานี้บ่ได้พี่น้องชุดซื้อ3รุ่น4 79,000แถมต่อรองได้ส่งฟรีเก็บเงินปลายทางเบอร์โทรเบอร์ใดครับผม
0616679720ครับผม
ครับหอยดีวัวงามเนาะ
แม่นครับ
Facebook กับเสนีภาษาคำเบอร์ไลน์กับเบอร์นี้นะครับ 0616679720สำหรับคลิปนี้โชคประมาณครับผมสวัสดีครับ
เสนีแม่นครับ แม่นครับ สวัสดีครับ